สวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็กราบสวัสดี กลับไปแล้วกับผมประมุขพระมารและหลวงนะครับผมกับเกม Overwatch นะวันนี้อ้ายมา4คนนะฮะเดี๋ยวคนที่5มาไปกินเหล้าเดี๋ยวมากันนะฮะคราวนี้ก็เจ้าเก่าตี้เดิมนะแล้วคือว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยได้พาน้องอาร์มที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยมาเปิดโลกทัศน์นะเปิดวิสัยทัศน์ดีกว่านะฮะโลกกว้างนะวันๆอยู่แต่ Black Desert ไอ้เหี้ยมึงออกมาเล่นเกมอื่นบ้างเกมมันมีเป็นร้อยร้อยล้านล้านไม่ดวงเหลืองๆก่อนนะถึงจะชุบได้
หิวได้ไกลนะ
ไกล
ได้ไกลพี่ได้ไกล
ไกลไกลอยู่ไอ้เหี้ยมันควรฮิวกันแล้วตอนนี้ควรฮิวแล้วอย่างเงี้ย
แค่ เออ ฮิวตัวเองได้ไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยอีเหมย มึง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อีเหมยอีเหมยฝั่งเราที่ไหนไอ้เหี้ยคน
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยระวัง Reaper ระวัง Reaper Reaper ล้วง Reaper ล้วง
หลัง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 
อ้าวเรามีอาวุธสองอันนี่หว่า
อ่าตบวิว พี่แม็กลองหลังพี่แม็กลองหลังนะ
อ่ะพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ไอ้แม็กดูพี่ดูอยู่
เชิญเชิญ
ตามมาตามมาแม็กตามพี่มา
อ้าวเรามีปืนด้วย
เดี๋ยวมันจะหลุดกาด
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนล้วงโดนล้วง
โอ้โดนยิงดีว่ายิงตาย เออลุงตู่ดีว่าชื่ออ๋อไม่ใช่นี่
โอ้ย
เรา นึกว่าดีว่าชื่อลุงตู่
แม็กตายหรือยังแม็กตายหรือยัง
ยัง
ตามมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันขอโทษ
ตายแล้ว โอ้แม่งล้วงเข้ามา
เจอผมแฮกดีว่าให้แล้ว
นี่กำลังจะฆ่าดีว่าแล้วอีห่าหลุดออกมาแล้วฆ่าเลย
โอเคพี่
ข้างหลังใครก็ไม่รู้เองเล็ก
เจอยิงอยู่พี่
ผมปิดทางไม่ให้เข้าไป
โอ้
โอ้โหโอ้โหลง
ย
ตื่นมา
ขอบคุณครับระวังหลังตัวเองด้วย
ดีว่าหลังดีว่าหลังคืออะไรวะ
ระวังหลังระวังหลัง
โอเค
อยู่หลังพี่อยู่หลังพี่แม็ก โอ้แม่งโหดจัด
โอเคตายละ
ดีว่าตายดีว่าตายดันดันเลยดัน
ดัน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 
ดัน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 
เลยดันเลยดัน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 
อัน
เอ้ยห่าเกือบไป
เฮ้ยฆ่า
ดัน
ดันต่อดันต่อ
ลงไปทำไม <laughs>
ไม่มันต้องมากัด
โอ้ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ย
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยว โอเค
โอ้ข้างหลัง
ระวังข้างหน้าโอเคตายหมด ดีว่ามาแม็กระวัง
ผมแม่งปาระเบิดที่ ผมตายแล้วผม โดนมันนันติใส่
โอเคลูโอแตก
พี่แม็กทำพี่
เหมยเก่งมากเหมยเก่งมาก
ทำอะไรมาพี่
หิวหิวหิวขอหิวหน่อย
ฮิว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 ไม่อยู่ไม่อยู่ฮิวไม่อยู่พี่
หิวตายเหรอไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ตายแล้วโดน
ดันรถอยู่คนเดียวเนี่ยอ๋ออยู่กับเหมย
โอเค
โอเคตายแล้วสองไปดัน
ขวาขวา
ทางไหน โอเคแฮกดีว่าแล้ว
เรียบร้อยล่วงหลุดมา
เยฟเดฟ
ระวังระเบิดนั่นไง
โอ้โห เต็มหน้าเลย
ดีนะผมหลบมาเกือบตาย
ผมไม่
ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
คือกำแพง มันบังได้แค่ทางเดียว
โอ้ เออ
มันไม่บังระเบิดเหรอว่ากำแพง หรือบังแล้วแล้วก็โดนอยู่ดี
บังพี่
บังนะพี่
บังโดนมันโดนแค่ผมบังแค่ผมพี่
ไอ้เหี้ยแซ่ไอ้เหี้ยคอกูพลิกเลย อีกฝ่ายไม่ไปแล้ว
ตาย
ยิงเก็บแนะนำให้เก็บเอ
กำลังไป กำลังไป ไปไหนวะ
ว่าอยู่ไหนวะ
เรียบร้อย support เอ้ยมันไฮนูนไฮนูน
อีกท้ายนูนอีกท้ายนูน
ดีว่าตาย
อ้า
เฮ้ยตรงไหนอะ
ดีว่าตายเอาตายเหรอแบ็คเอ็กซ์ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายพี่อู้เกือบโดนเกือบโดน
เอ้ยทำไมมันออกวะทำไมมันไฮนูนชาร์จนานจัง
ฮิวขอฮิวหน่อยครับ
ตายละ เตรียมตีผมมาแล้วเดี๋ยวผมอันตีให้
โอเค แทงมันจะตายแล้ว
ผม
ถอยมาถอยมาพี่
ถอยอยู่
ระเบิด ระเบิดแล้วปะเนี่ย
ทีมเราไม่มีฮิว
อันติพี่แม็กต้องใส่นะพี่
มีดอยหลังดอยหลังหมูดอยหลังยิงอยู่
อันติ บิดทีม
หมูตายหมูตาย
มาล่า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 โอ้ยตายละ
บอยล่ากำลังจะตาย
เหี้ยติด
ผมตายละโดนฟาร่ายิง
ปิดรูแล้วปิดรูไปต่อได้เลยปิดรูแล้วปิดต่อได้เลย
บอยล่าตายแล้ว
เรียบร้อย support แตก
เดี๋ยวอันตีให้อันตีพี่ละอันตีพี่ละ
อืมตาย
ฟาดเลยพี่
ตาย
อ้วน
ฟาดเลยฟาดเลย
แทงตายแทง
อ้วนตายแล้ว
ฟาดเลย
ตายเดินเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
ระวังระวังฟาร่าเขามีตัวเล็งข้างบน
ไม่นะ
ยิงเลยพี่
ยิงอยู่
โอ้ยจะตาย ตึ๊ก อยู่ โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังดีว่าข้างหลังดีว่าข้างหลังดีว่าข้างหลัง
เห็นแล้ว กำลังไป
โอ้
เดี๋ยวว่าตัวระเบิด
โอเค มันไม่มีอันตินะดีว่าตอนเนี้ย
ผมโดนลุมผมโดนลุม
เดี๋ยวว่าตายแล้วกำลังไปหาเอ็กซ์กำลังไป
อ่า
ข้างหลังโดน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 
อ้าวไม่ทันไอ้เหี้ย เห็นแล้วกำลังไป
โอ้
เสียงไม่
ฮิวหน่อยครับ
อยู่ตรงไหนพี่
ไม่เป็นไรอยู่หลังสุดได้แล้วได้ฮาร์ดอีกแล้ว ระวัง damage มัน ออกมาบ๊อบออกมาบ๊อบ
โอ้พี่ บ๊อบบ๊อบ
นั่นไอ้บ๊อบเอ้ย เฮ้ยมันลุมกูขนาดนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อันติช่วยอยู่พี่
เอาแทงมันก่อนแทงมันก็เจ็บแล้ว
มันจะตายละ
ฆ่าแล้วฆ่า
โอเค
ร้อย
แทงมันตายแล้วไปเดินเดินเดิน
โอ้หลัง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 
เหมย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 ตัวหนึ่ง
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ผมคิดว่าอยู่
สวย
ผมตายเนี่ยตายเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
รำคาญนะเดินดีกว่า
หลังหลังมาอีกแล้ว
แทงมันจะตายอยู่แล้วใครซ้ำหน่อย
เฮ้ย
กูซ้ำเองก็ได้วะ
พี่ดับเด็บอยู่
support มันแตก
โอเค
บ้าง
support
กูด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 
ผมจะตาย
ยิงยิงยิง เฮ้ย
ตายผมจะตาย ก็คือ
เฮ้ยมันเกิดเร็วจังวะไอ้เหี้ย
เราต้องถ่วงเวลาไว้พี่ อ้อเรียบร้อยแม็กซีไม่น่าเลย อย่าไปดันลึกมากนะไออยู่ใกล้ๆรถอยู่บัสซัน
เออถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมา
อืม
อ่ะบัสซันหายโอเคน่าจะ
โอ้ย
เอ๊ะมันหายไปไหน ยังแก้บั๊กไม่สำเร็จอ่ะ
ใช่ใช่มันจะบังเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยผมมาละ
ระวังระวังระวังทักอัลติเมท
โอเคผมฮิวละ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 
กูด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 ดันอยู่
เอาให้ตายเลยก็ได้นะสักตัว
ตายไปแล้วเดี๋ยวดีว่าหนี กำลังตาม ลึกไปเปล่าวะถอยก่อน
ลึกไปใช่ใช่
ไป เอวติดแล้ว
โอเคไล่ฮาร์ดตาย
ติดแล้วเอาติดแล้วกัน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 
ดีว่าดีว่า
อุ้ยสองตัวว่ะ
โอ้ฮิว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 เนิบ
หลังเข้าเหรอ
ไม่มีพี่ดูหลังอยู่
ตายหมดละ
เดินเลย
ตายหมดละตายหมดละโอเคเราได้ checkpoint แรก โอเควางป้อม ข้างบนข้างบนข้างบน
นี่นี่นี่
ระเบิดระเบิดหลัง
จังแรดจังแรดข้างบน โอเค <laughs> โดนผมยิงตายไปแล้ว โอ๊ยจะตายโอเคตายละโอลิซ่า
เรียบร้อยตาย
เอ้ยป้อมแตกอ๋อโอเควางผิดตำแหน่งป้อมแตก
โอเคเกจิกตาย ตอนนี้กูปกป้องมึงอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคเราชนะแล้ว
ชนะแล้วโถ มัวแต่ลุยกันที่ไม่ดันเขต
อืม ข้างบนพี่มันกำลังมา เอ้ยไปไหนแล้ววะเกนจิอ๋อฟาร่าฟาร่าระวังฟาร่าด้วยโอเคฟาร่าตายละ
ล่วงล่วง ดีว่าดีว่า
โดนพุ่งโอ้โห
กันให้อยู่กันให้อยู่
โอเคโดนดูดซะ
ดีว่าหลุดจากล่างหลุดจากล่างแล้ว
โอเคล่วง
โอเค เกมไม่ได้ผุดได้เกิด
skill อะไรก็ไม่รู้
อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก
โอเคฝั่งนั้นไม่ได้ผุดได้เกิด